อาจารย์มนชัยฮะช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับนะ
ค่ะ
ทั้งทองทั้งบิตคอย
โอ้โห
พยายามทำ new high กันหมดเลยนะฮะก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับแล้วก็เกิดจากเหตุการณ์
ค่ะ
ที่คุณเจอโรมพาวเวลก็พูดออกมาถึงเรื่องของการที่ มองภาพการลดดอกเบี้ยแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้คุณโจไบเดนไปสำทับด้วย
<laughs>
คุณโจไบเดนก็บอกออกมาด้วย
ค่ะ
คาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนะครับเอาเพราะฉะนั้นจะเป็นคิดอย่างไรนะครับคุยกับอาจารย์มนชัยเลยฮะมองภาพตอนนี้สินทรัพย์เนี่ยเราต้องใส่ไอเดียอะไรเข้าไปต้องมีมุมคิดแบบไหนอย่างไรฮะ
ค่ะ
ครับ ก็อย่างแรกก็คือ agenda ของการเรื่องลดดอกเบี้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางอเมริกาเนี่ยคาดการณ์มาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้ว เพราะว่าปีนี้จะมีการเลือกตั้ง
ค่ะ อืม
นะฮะก็อาจจะต้อง สร้างตัวเรื่องของ image หน่อยนะฮะเพื่อจะกระตุ้นทางเศรษฐกิจนะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็น agenda แบบที่ expect ของตลาดที่จะเกิดขึ้น แต่ตอนนี้เฟดเนี่ยก็คงมีสัมภาษณ์ในส่วนหนึ่งนอกจากที่ว่ามีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยเพราะว่าไม่อยากจะลดเร็วเกินไป เพราะกลัวว่าถ้าลดเร็วเกินไปแล้วเงินเฟ้อกลับขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการเสียของเรื่องของความน่าเชื่อถือของการบริหารในตรงนี้นะฮะอันนี้เราก็ต้องมาดูกันว่า จะสามารถจะภายในเดือน 6 ที่เขาพูดกันหรือเปล่า หรือว่าจะเลยจากนั้นไป นะฮะอันนี้สิ่งสำคัญก็คือผมคิดว่าถึงแม้เรามีการคาดการณ์นี้แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
สินทรัพย์ต่างๆเนี่ยได้ขึ้นมารอละนะเราคงต้องมองต่อไปว่าจริงๆถ้าลดแล้วเนี่ยลดครั้งแรกเนี่ยจะลดเท่าไหร่ ถ้าลดน้อย ผมคิดว่าอาจจะเป็น profit taking หรือเปล่า แทนที่จะขึ้นต่อ คือสินทรัพย์ขึ้นมารอแล้วคือผิดคาดที่จะลด สมมติว่าจะลดประมาณ 0.5 แล้วกันลด 0.25 ผมคิดว่ามันจะกลายเป็น sell on fact หรือเปล่า เราคงต้องมองจับตาดูตรงนี้เดี๋ยวเพียงยิ่งถ้าเราจะดูได้ยังไง คือเราคงไปมองดูว่าสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยอยู่ในโซนที่เป็นแนวต้านหรือเปล่า ถ้าเรา ทางเทคนิคเข้ามาดูนะครับตอนนี้เราคงต้องดูว่าอย่าเพิ่งดีใจเกินไป สมมติถ้าลดจริงๆแล้วกลายว่าทุกอย่างนี่ขึ้นมารอยกตัวอย่างสังเกตว่าไม่ว่าทองบิตคอยหรือว่าตลาดของ Equity เนี่ยขึ้นมารอก่อนหน้านั้นแล้ว Equity นี่มาก่อนเลย นะฮะแล้วก็มาตามด้วยบิตคอยแล้วก็ทองเป็น
อืม
phase ที่3ตรงนี้นะฮะเราคงต้องดูว่า action จริงๆของตลาดเป็นไงหลังจากที่มีการลด แล้วก็ถ้ายืดเยื้อลงไปนะผมคิดว่าปกติเนี่ยจะมีเรื่องของ crisis เนี่ยทุกครั้งเลยเรื่องของตลาด crash ประมาณเดือน 10 ของเกือบทุกหลายครั้งที่ผ่านมา ผมต้องดูถ้ายืดเยื้อไปถึงตรงนั้น แล้วมันไม่มี action อะไรเนี่ย เลือกขึ้นมารอนานๆแล้วจะมีความเสียหายอะไรต่างๆในตลาดเนี่ยผมต้องดูตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้จับตาดูระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าเราดูตรงนี้เลยวันที่ 12 พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะเราจะประกาศตัวเลข CPI
ครับ
นะครับ เรามี ครั้งที่แล้วอยู่ที่ 3.1 เขาคาดการณ์ว่าจะเหลือ 3 นะฮะ CPI Core CPI นี่คือประมาณ 3.9 จะลงมา 3.7 มันเป็นตามที่เขาคาดหรือเปล่า นะฮะโดยเฉพาะยิ่งตลาดเนี่ยขึ้นมารอแล้วดูตัวดีนี่ผมคือดาวโจนส์39202นะเป็น resistance ของ Dinapoli level นะครับ
อ่า
ตัวของ S คือ S&P 5151 ก็อยู่ใกล้เคียงตรงนี้ แม้ว่า NASDAQ ก็คือมาชนที่เป็นแนวต้านตรงนี้เลย 18398 เลยตรงนี้ ทุกตัว
อ๋อเหรออืม
ดังนั้น จนถึงวันที่ 12 ตัวเลขว่ายังไง และ 21เนี่ยจะมีการประกาศเรื่องดอกเบี้ยอีกทีนโยบาย ผมคิดว่าถ้าไม่เป็นไปตามคาด มีโอกาสเหมือนกัน หรือว่าในช่วงระหว่างนี้มีโอกาส take profit taking ไหมผมว่ามีโอกาส เพราะว่าทุกตัว 3 ตัวนี้อยู่ในโซนที่เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะฮะเราคงจับตามองแล้วก็การเทรดตลาดวันศุกร์เราสังเกตว่ามีการเปิด gap ดาวโจนส์เนี่ย เปิดประมาณ 400 จุด ปรากฏว่าปิดมาเป็นติดลบ รูปแบบของราคาเนี่ยเป็นรูปแบบของ engulfing แบบหนึ่ง นะครับใน S&P ถ้าเป็นดู E-mini เนี่ยเราจะสังเกตว่ามันจะเป็นรูปแบบของ shooting star หนึ่งในแนวโซนที่เป็นแนวต้าน เราคงดู action จากอาทิตย์ตรงนี้ต่อไป แล้วก็ประกอบกับตัวเลข Data ของ CPI ที่จะประกอบด้วยอีกที นะคงต้องดูระมัดระวังเรื่องการ profit taking ตรงนี้ลงมา เดี๋ยวจะดูกราฟของดาวโจนส์อีกทีนึงนะ
ครับ
medium term แล้วก็ดูวันที่ 21 เฟดจะว่ายังไงตอบย้ำกับในสิ่งที่เขา พูดก่อนหน้านั้นหรือไม่นะนโยบายที่จะพูดจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ที่เหลือก็คือ หลังจากกลางปีไปเราดูว่าจะมีผลลัพธ์จากการที่สมมติถ้าไม่ลดดอกเบี้ยภายในเดือน June เนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะฮะก็คือถ้าทุกครั้งเนี่ยผมสังเกตไปดู Data ในอดีตเนี่ยพอประมาณผ่านไปประมาณ 6 เดือนหรือ 9 เดือนเนี่ยมันจะมีผลเสียหายต่อตลาด นะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอตลาดเริ่มแคเฟดขึ้นมาเริ่มลดดอกเบี้ยจริงๆนะฮะผมต้องคงจับตาเป็นช่วงๆไปหลังจากนี้
อืม ครับ อ่ะนะฮะคือมันไม่คือการลดดอกเบี้ยก็ต้องยอมรับนะว่าจะลดก็ต่อเมื่อเศรษฐกิจมันดาวไง
ค่ะ
<laughs> ถูกไหมมันก็ อาจารย์เขากลัวเดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นมา ระมัดระวังกันหน่อยเอ้าเราไล่เลียงจากสินทรัพย์เลยครับตอนนี้ บอนด์ก็ถอยลงมาตลอดเลยนะตอนนี้เนี่ยนะครับสำหรับยิวของเขา
ถอยลง
ก็เป็นตามที่ตลาด expect นะก็คือว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยบอนด์ก็ถูกเทขายลงมาจากที่เราเคยพูดถึงตัวเลข 4.36 ถึง 4.5 นะก็มีการถอยลงมาครั้งที่เราพูดถึงอยู่ตัวบอนด์อยู่ที่น่าจะประมาณ 4.236 นะครับแล้วก็เราก็พูดว่าน่าจะมีการแตะประมาณ 3.9 หรือ 4 รู้สึกลงมา 4.038 ผมคิดว่าเราคงเห็นประมาณช่วงโซนที่เป็น 10 channel ตรงนี้แหละแล้วคงจับตาดูสังเกตว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นจริงๆเนี่ยมันจะสังเกตว่าเราเห็นตลาด equity ไปชนที่เป็นแนวต้าน ตรงนี้ก็ชนกลับไปที่เป็นแนวรับอีกทีหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นก็คือบริบทของตลาดเนี่ยบอกว่าไง
อืม
สมมุติว่าบอกว่าจะลดแน่นอนเดือน6เนี่ยผมคิดว่า 3.94 เนี่ยน่าจะถูกเบรกลงไป แล้วผมจะวิ่งไป 4.2 3.24 ข้างล่างเลย ก็แสดงว่ารูปแบบของกรอบ 10 channel ของ bond yield เนี่ยที่ขึ้นเนี่ยมันได้ถูก ทำลายไปแล้วนะฮะแล้วก็คือเราคงมารีซูมเรื่องของมุมมองระยะยาวต่อไปก็คือโอกาสที่จะกลับขึ้นไปสูงๆก็จะยากเราก็น่าจะถอยลงมาตาม step ของทางเทคนิคที่สอดคล้องกับความคาดการณ์ของตลาด ครับ
อืมครับผมอ่ะนะฮะ
อืม
แนวไหนจะทำให้เกิดคนเกิดความกังวลและขายบอลทำให้ ขออภัยฮะซื้อบอลแล้วก็ทำให้ยิวมัน
ประมาณ 3.9 เนี่ยครับผมว่าไอ้ตัว
ลดลง
low เดิมเนี่ยเราไม่ครับผมคิดว่าถ้า
3.9นะ
3.9 เบรกลงมาผมคิดว่า low เดิมน่าจะต้องถูกเบรกเพราะดูจากรูปแบบของราคาสังเกตว่ามันเป็นรูปแบบของ เป็น downtrend หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับผม
น่า ก็คือเอาแค่ 3.9 ก็พอผมแล้วก็เป็นกรอบ 10 channel ผมคิดว่าถ้าหลุดตรงนี้ผมคิดว่าไอ้ low เดิมที่ประมาณ 3 จุดต้นๆเนี่ย ก็จะถูกเบรกอยู่ดีแหละนะฮะ
ครับผมอ่ะนะฮะไปดู US ดอลลาร์ครับถอยพอสมควรอยู่เหมือนกัน
US ดอลลาร์รูปแบบกราฟสังเกตว่าใกล้เคียงกับ bond yield เมื่อกี้เลยก็คือเป็นล้อกันเลยแต่รูปแบบของทรงอาจจะแตกต่างผมคิดว่าตัวที่จะบ่งบอกจริงๆก็คือประมาณ1 102 นี่แหละนะฮะพอสังเกตเราคิดแล้วพูดถึงประมาณ 105 แล้วก็ขึ้นไปชนบวกลบแล้วก็ไหลลงมาตรงนี้ผมคิดว่าครั้งที่แล้วนะที่แล้วเราคาดการณ์ว่าน่าจะออกข้างๆแต่รูปแบบของ การที่เฟดให้ประกาศนะพูดถึงเรื่องของนโยบายตรงนี้มาทำให้ดอลลาร์เนี่ยเทขายลงมานะฮะก็เราคิดว่าน่าจะจุดโซนที่ประมาณ 102 จะตรงกับ 3.9 ถึง 4 ของ bond yield นี่แหละก็คือถ้ารับไม่อยู่ low เดิมก็น่าจะถูกแตะแล้วอาจจะอยู่ข้างๆแล้วก็เบรกลงไป นะฮะ
อืมครับ
ก็เรามีเป้าหมายต่อไปคือ 97 นี่เลยนะฮะของ
อ่า
US Dollar Index ตรงนี้
คือพยายามที่จะดูว่าเอ๊ะมันจะมีตัวของเบรกประมาณสัก102ถูกไหมคือเราอยากรู้ <laughs> พอมันเบรกเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยสินทรัพย์ต่างๆจะเป็นอย่างไรหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้เบรกลงนะอาจจะแบบว่าชนแนวรับแล้วเด้งกลับคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
อาจารย์มองอย่างนั้นไหมมองยังไงอะตัวของตัวเนี้ยอืม
ผมคาดการณ์ว่าในช่วงระหว่างที่จะประกาศเนี่ยเราดู Data วันนี้เราจะเห็นเลยว่า action ของราคาผมคิดว่าน่าจะไปชน 102 แหละถ้ามีการ rebound ก็ rebound เช่นเดียวกันนะถ้า rebound ตรงนั้นแสดงว่าตลาดสินทรัพย์อื่นที่ในทางตรงข้ามกันที่เป็น negative correlation อย่างทองเนี่ยน่าจะมีการถูกเทขายทำกำไรระยะสั้นตรงนี้
อืม
นะแล้วอาจจะอยู่ข้างๆไปหลังจากนั้นก็คือเราก็ตัดฉากไปที่ 21 เลยว่าโอเค นโยบายออกมาเป็นยังไงสอดคล้องกับ Data ของพรุ่งนี้หรือไม่ถ้าสอดคล้องกันว่าโอเคออก Data ออกมาตัวอย่างว่า CPI Core CPI เนี่ยลงตามคาดหรือลงมาเยอะเลยเนี่ยผมคิดว่าตลาดน่าจะให้ความคาดหวังเลยว่า 102 นี่จะต้องเบรกแล้วก็ 3.9 กับ 4 ของ bond yield ก็น่าจะเบรกทองก็น่าจะเคลียร์ในโซนตรงนี้ขึ้นไปในโซนในระดับที่เป็น resistance ต่อไปที่เราจะพูดถึงนะครับ
ครับครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะเนี่ยไงฮะทองฮะ
ค่ะ อืม
เชิญฮะ
กราฟ 4 เนี่ยเป็นกราฟเป็นรูปที่แล้วที่เราบอกว่าเราตอนที่อยู่ประมาณรู้สึกว่า 2082 ใช่ไหมฮะเลย 2075 แล้วคงเพราะว่าน่าจะชน high เดิมแล้วน่าจะมี reaction ตรงจุด A กับ B
อืมครับ
นะฮะ คือการไปชนเนี่ยไปชน 12148 เนี่ยมันชนแล้วแหละ แล้วก็ขึ้นไปถึง 2170 2190 จุด B เลย แล้วก็มี reaction อยู่นิดนึงสังเกตว่าเดี๋ยวเรากลับไปกราฟ 4.1 จะเห็นรูปแบบ
นี่อันนี้คือล่าสุดครับ
นะฮะ นะ ล่าสุดเนี่ยคืออยู่ตรงประมาณตรงนี้ ผมคิดว่ารูปแบบของราคาเนี่ยเราตีกรอบ tensional ใหม่ เป็นรูปแบบที่เป็นระยะกลางตรงนี้นะฮะในกรอบเป็นกลางตรงกลางกับสูงๆเลยที่ผมให้ตัวเลข 2,600 ไว้เนี่ยมันเป็นกรอบระดับตั้งแต่ ตลาดเริ่มเลยแล้วกันนะฮะ คาดการณ์ว่าเราน่าจะวิ่งไปที่ 2250 ในจุดที่ B แล้วน่าจะมีการทำ pattern รูปแบบคล้ายๆ A ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น
อ๋
อืม
ที่
อ
275 เพราะมันเป็นกรอบ 10 channel นะฮะแล้วก็เป้าหมายของที่นาโปลีเนี่ยมันได้ตรงนั้นพอดี ผมคิดว่า ระมัดระวังตรงระยะสั้นที่ขึ้นไปประมาณ 70 เหรียญจากตรงนี้คงต้องดูน่าจะมี profit taking ในส่วนของตรงนี้นะฮะส่วนคนที่ต้องการจะเข้าถ้าไม่ได้เข้าตอนที่เราเคยพูดถึงเรื่องประมาณ 1,810 อะไรตรงนั้นถูกไหมฮะมันขึ้นมาเลยเยอะแล้วเนี่ยการจะเข้าตรงนี้มันมีอยู่3โซนคือ 2,110 เนี่ยที่บวกลบ5กับ 2070 เราสามารถทำ trading ได้ตรงนี้นะฮะแต่ถ้าต้องการจะถือ position ยาวๆ เนื่องจากตอนนี้มันขึ้นมาเยอะแล้วมีความเสี่ยง ถ้าอยากจะ safe เรารอที่ 1960 1970 ถ้ามันลงมา เราจะถือเป็นกรอบ 10 channel แล้วเล่นถือได้ยาวหน่อยคำว่าระยะสั้นก็อาจจะเทรดประมาณภายใน 3-4 วันหรืออาทิตย์หนึ่งนะซึ่งสามารถจะเข้าออกได้แต่โซนที่
อืม
2110 กับ 2070 เนี่ยเป็นโซนที่ซื้อแล้ว safe น่าจะมีการ rebound ให้เราสามารถจะทำกำไรในการเทรดได้ นะแต่หลังจากนั้นก็คือต้องดูนโยบาย
ครับ
2250 เนี่ยจะเบรกหรือไม่เบรกผมคาดว่า วันที่ 21 น่าจะตรงภาพดอลลาร์หลุดประมาณ 102 ลงไปทะลุลงไปวิ่งหาสู่ที่ 97 dollar index ผมคิดว่าเราน่าจะเคลียร์ 2250 แล้วก็เป้าหมายต่อไปมันไกลมากคือ 2,600 ผมคงดูตามฉากหลังจากนั้นจะมี
อืม
resistance ที่เป็นตัวเล็กๆ แต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันวิ่งไปหาตรงนั้น นะครับ
ครับผม
แต่ว่าเราดูบริบทประกอบด้วยนะครับ ว่านโยบายของเฟดเนี่ย ว่ากันยังไง
อืมครับ
นะฮะมันจะมีเหตุการณ์ที่ประกอบกับกราฟตรงนี้แหละให้เราตัดสินใจได้
ครับครับเน้นอย่าไล่เนาะคือมันเราไม่ทันคนไม่ทันก็คือไม่ทันแล้วนะฮะคนทันก็ทันตั้งแต่1,800กว่าแล้วนะฮะตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไล่นะครับคือก็รอรับแล้วกันถ้าโซนเทรดก็เอาไป2,100ใช่ไหมประมาณสัก2,100นะครับแต่โซนถือยาวหน่อยก็1960นะครับ
ต้องระวังนะครับ เพราะว่าทองเนี่ยในช่วงประมาณ 2012 ประมาณ 10 กว่าปีก่อนเนี่ยเคยขึ้นลักษณะแบบนี้ทีแรงมากเลย แล้วคนก็แห่เข้ามา แล้วก็สังเกตตอนนี้ในสื่ออะ มีคน บอกว่าได้ทองกันทุกคนละ ช่วงนั้นก็เช่นเดียวกัน ตลาดบ้านเราเนี่ยตลาด future สูงกว่าตลาด spot 4,000 บาท ผมไปดูนะครับว่าถ้ามันต่างตรงนั้นผมคิดว่ามันจะ
อืม
crash แบบอย่างรวดเร็วเลยตอนนี้คือคนได้เริ่มได้ตังค์แล้วต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะ
ทุกคนได้เงินแล้วเนี่ยต้องระวังต้องกลัวแล้วเราต้องกลัวแล้วว่ามันรู้สึกเงินมันจะง่ายง่ายเกินไปแล้ว
อืม
นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
อ้าวนะฮะ อ้าวไปดูบิตคอยน์บิตคอยน์ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ทุกคนยิ้มเลยนะอันนี้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีโอ้โห
อันนี้ ผม ให้ดูฉากที่เราเคยพูดว่า
ปีก่อน
เราเคยคุยตอนนั้นทีว่า ETF จะเข้ามาแล้วถ้าตกรถเนี่ยให้รีบหาซื้อประมาณ
ค่ะ
32,000 ถูกไหมครับเพราะว่า
อืม
ETF จะเข้ามาแล้วน่าจะมีการปั่นราคาขึ้นไปตรงนี้
อืม
นะครับอันนี้เราคือย้อนไปถึงตั้งแต่ October ที่ให้กราฟนี้ดูเราดูกราฟ 5.1 ตรงนี้อีกทีหนึ่ง อัปเดตมาปัจจุบันที่ผมให้เมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนหน้านั้นด้วยนะประมาณ
ครับ
2-3 อาทิตย์แล้วว่ารูปแบบทรงของราคาเนี่ยน่าจะเป็นรูปแบบนี้ นะครับแล้วคือเป้าหมายระยะยาวเลยเนี่ยประมาณ 79,000 ผมคิดว่ามันน่าจะตรงกับประมาณคือมันเร็วไปผมรู้ว่าบิตคอยน์นี่ค่อนข้างขึ้นมาเร็วเราคงต้อง
อืม
ระวังตลาดจะ crash หน่อยตรงนี้นะฮะเราดู 5.2 แล้วกันนะอัปเดตปัจจุบัน
นี่คือล่าสุดนะคุณผู้
นะครับ
ค่ะ
ชม
ล่าสุดมันก็ตามที่เราคาดก็คือไปชน
นี่
69,000 แล้วคงไม่ผ่านทีเดียวผมพูดถึงว่าการไม่ผ่านเพราะว่าคนที่ติดต่อนั้นเมื่อหลายปีเนี่ยเขาจ้องท่าที่จะหาคนมานั่งแทนอยู่แล้วเราก็คงเทขายไปบางส่วนแล้วตอนนี้เราคงอยู่ตรงโซนตรงนี้ผมคิดว่า 69,000 มีโอกาสเบรกไหมมีโอกาสเบรกแต่ว่าเราคงไม่ซื้อตอนเบรก ถ้าเราต้องการจะซื้อก็คือต้องก่อนหน้านั้นถูกไหมครับหรือว่าต้องย่อลงมาระยะสั้นที่ต้องการจะทำ trading เนี่ยประมาณ 58,000 สมมุติว่า เรื่องของ CPI เรื่องของ ข้อมูลเรื่องของอัตรา นโยบายของเฟดวันที่ 21บ่งบอกยังไงผมคิดว่าเราน่าจะเคลียร์คิดว่า เป็นไปได้สูงที่จะชนประมาณ 79,000 แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยคงระวังอย่าเพิ่งตกมือเพราะว่าครั้งนี้แล้วก็พอถึง 69,000 ก็จะขึ้นไป100,000นะฮะแต่มันกรอบ channel ค่อนข้างใหญ่ระยะยาวแล้วเป็น dynamic level resistance ค่อนข้างตัวสำคัญ คงต้องดู
อืม
action ตรงนั้นถ้าสอดคล้องกับบริบทว่าเฟดบอกว่าอีกยาวเลยแล้วดอลลาร์มีการ เปลี่ยนรูปแบบทรงยังไงในการที่จะกลับขึ้นไปเนี่ย ตลาดน่าจะทิ้งตัวอย่างแรงจากน่าจะตรงนั้นนะครับ
อืม
หลังจากนั้นเคลียร์ตรงประมาณ 79,000 หรือ 80,000 แล้วค่อยว่ากันใหม่ทีนึงผมคิดว่าเราไม่คาดหวังเกินไปเราจะทำให้เรากับ
อืม
bias ในการเทรดนะฮะ
อืม
positive กันนะครับ
นะครับ
นะ
คือรอเคลียร์ 79,000 แต่เชื่อว่าขึ้นไปถึง 79,000 ปุ๊บโดนเทขายนะฮะแล้วก็ หล่นลงมาแล้วก็รอดูอีกทีหนึ่งพวกนี้รอรับได้ไหมอ่ะ 51,000 41,000 58,000
คือ 58,000 ก็เป็นจุดที่เป็นเส้นประเนี่ยจะเป็นจุดที่เป็น trading แต่ต้องการถือระยะยาวคือตรง 51,000 ลงมาหรือว่าในโซนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะถ้าลงมาตรงนี้สมมติมีบริบทที่จะประกอบให้ราคาลงมาตรงนั้นเนี่ยเราน่าจะซื้อแล้วน่าจะ rebound ได้แรงอย่างน้อยเป็นหลายหลายพันหลายพันเหรียญเลย
อืม
นะครับ
กลับเพราะว่าปีนี้มัน เนี่ยเมษาคือพอมันใกล้เมษาครับมันจะ half ถูกไหมมันจะ half นี่มันปีนี้มันวิ่งก่อนเลย ปีก่อนเนี่ยมันวิ่งหลังปีนี้วิ่งก่อนนะฮะสำหรับตัวของ บิทคอยน์ ก็เดี๋ยวดูต่อไป ว่าเป็นอย่างไร
ก็ดู
เหมือนญี่ปุ่นเนี่ยวันนี้ญี่ปุ่นประกาศเนี่ยอาจารย์ดูกราฟญี่ปุ่นไหม
อืม
โอ้โหวันนี้ญี่ปุ่นประกาศเมื่อวานประกาศ GDP นะวันนี้ประกาศ
ค่ะ
GDP ของเขานะดีด้วยนะบวก 0.4 โอ้ราคาวูบลงมา900กว่าจุดนะฮะดัชนีของเขา เหมือนรับไปแล้วหรือเปล่า
คือ ตัวเลขดีเทขายทำกำไร
ไม่ร้นั่นน่ะสิหรือว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมู
เช่นเดียว
มาแต่ประกาศดี
นี้ก็คือมันขึ้นมาเยอะมากสังเกตว่ามันขึ้นมาเยอะมากทุกสินทรัพย์นี่มันขึ้นมาอย่าง
ค่ะ
equity สังเกตที่เราพูดถึงตั้ง 34,000 ถึงมา 39,000 ตรงนี้มันขึ้นมา 14% ละ มันรอก่อนหน้านั้นคือ expectation เราต้องเทรดอนาคตเราไม่ได้เทรดอดีต
อืม
นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับครับอ้าวเดี๋ยวผมพาไปดาวโจนส์ต่อเลยนี่ครับ
ค่ะ
ครับดาวโจนส์นะฮะตัวเลขเมื่อกี้ผมพูดถึง 39202 เนี่ยเป็น resistance สำคัญเลยนะครับที่ตอนนั้นบอก 39,000 บวกลบผมให้ตัวเลขกลมๆไปแต่จริงๆแล้วคือมันอยู่ประมาณเนี้ย
ค่ะ
แล้วผลแล้วมันไม่ผ่านแล้วก็รูปแบบตรงเนี้ยสังเกตว่ามันรูปแบบของ เป็น corrective pattern แบบหนึ่งที่ในโซนที่เป็น resistance เราพูดทั้งนี้แล้วว่ามีตัวเลขที่คีย์ไว้ถึง 38450 สังเกตว่ามันลงมา 38457 แล้ว rebound
อืม
ปรากฏว่าวันศุกร์เนี่ยมีการบวกประมาณ 400 เป็นดาวโจนส์ฟิวเจอร์เปิดตอนเช้าแล้วเปิดตอนช่วงเปิดเลยแล้วก็ทิ้งลงมาติดลบเราก็ corrective pattern ตรงนี้ผมคิดว่าเราน่าจะล้อไปวันที่ 21นี่แหละนะฮะแล้วก็ถ้า บริบทออกมาไม่ดีในเชิงตรงนั้นนะฮะผมคิดว่าเราน่าจะ retest ลงไปได้อย่างน้อยคือโซนที่เป็นตัว 36952 ตรงนี้แหละ นะครับ
ค่ะ
ตรงนั้น
ครับ
น่าจะ support ที่ดีคือตอนนี้การซื้อ equity ในของตลาดอเมริกาค่อนข้างเสี่ยงแล้วแหละเพราะมันอยู่ในโซนที่เป็น resistance แล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วไม่ไป 39,000 ตรงนี้บวกลบเนี่ยมันไม่ผ่านสังเกตมัน test อยู่หลายรอบเลยพอสมควรนะฮะแล้วโมเมนตัมเริ่มเสียแต่ว่าบริบทประกอบว่าไงถ้าบริบทออกมาดีมากๆ CPI ออกมาลดลงมาเยอะเลยนะฮะวันที่ 21 ประธาน chairman เฟดบอกว่าเดี๋ยวจะลดหลังเร็ววันเนี่ยเราอาจจะเคลียร์ได้ แล้วที่ต่อไปก็คือเราจะวิ่งไปถึงประมาณ 41,000 ก็เช่นเดียวกับคล้ายๆทองกับบิตคอยน์กับหลายรูปแบบของกราฟหลายอันที่มันอยู่ในโซนเดียวกัน
ครับ
เราคงต้องดูการเคลียร์แต่ว่าคงไม่อยากเข้าไปเสี่ยงซื้อตรงนี้น่าจะลงย่อลงมาตัวเลขที่ดีก็คือตัวเลขไอ้ตัว3965 36952เนี่ย rebound ได้แรงมาก นะอย่างน้อยครึ่งทางจากที่มันลงมาแบบ
อืม
ขึ้นไปได้เลยนะฮะก็คือ defensive ไปก่อนดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเน้น defensive หมดนะเท่าที่ฟังมาไม่มีอะไร aggressive เลย ครับผมไปดูตลาดหุ้นไทย
ค่ะ
aggressive ได้ไหมดูกราฟดีฮะ โอ้คนอื่นเขาขึ้นไปด้านบนนะของเรานี่อยู่ตรงเนี้ย
ก็บ้านเราก็ตามสภาพนะฮะก็คือเศรษฐกิจกับเลือกภาวะหนี้ครัวเรือนก็คงยังไม่ไปก็ โซนที่เราตีไว้ประมาณ 1410.14 ประมาณ 1,410 กับ 1,410 ก็ยังเป็น resistance อย่างเดิมคือแทบไม่ต้องตีอะไรเพิ่มใหม่เลยนะ1372 ที่มันเบรกลงมาแล้วลงไปที่เราพูดครั้งที่แล้วว่าน่าจะเป็น test low เดิมมันก็ลงมา test ประมาณ 1350 แล้วก็ลงไปหน่อยเป็น
อืม
trap ให้คนตัด stop loss หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วกลับขึ้นมาในโซนที่เป็น
ค่ะ
sideway เราคงไม่เห็นอะไรชัดเจนจากตรงนี้นะครับ
อืม
ตลาดจะดีกลับขึ้นไปได้ผมคิดว่าเราขึ้นไป test ประมาณก็1440 1450 ตรงนั้นได้ทีก็ผมคิดว่าบริบทของวันที่ 12 กับ 21 น่าจะประกอบก็คือดอลลาร์จะอ่อนค่าลงผมว่า flow ของกองทุนต่างๆจะกลับเข้ามาตลาด emerging market นะฮะ
ครับครับ
ค่ะ
แล้ว เล่น defensive แล้วก็เข้าอยู่โซนที่จะมี dividend แล้วใช่ไหมฮะหลังจากนั้นเดือน
อืม
5 มันก็อาจจะไม่มีข่าวดีละ dividend ออกมาเยอะๆตลาดก็อาจจะลงเยอะเพราะว่ามันออกมาพร้อมกันเยอะถูกไหมครับ
อ่าครับครับครับ
ค่ะ
ต้องดูนะครับแล้วก็ตัวเลข 1340 ที่เราพูดถึง 1320 ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมแต่นี้เราออกอยู่ข้างๆนะคงไม่มีอะไรมากมาย
อืม ครับครับ
อือฮึ
คืออย่างนี้เขาเรียก sideway ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะไม่เทรดก็ได้หรือว่าถ้าจะเทรด ก็ตามแนวรับแนวต้านถูกไหม1,410 บวกลบกับ1,340บวกลบถูกไหมฮะ
ครับนะฮะ
ครับครับครับอ่ะนะฮะตลาดหุ้นไทยก็เหมือนเดิมนะฮะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเอาล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์มนชัยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ